เพื่อให้พี่กลับมาได้ฟ้าบีเอได้ไงจี
อย่างน้อยก็กินเหล้าร้านเหล้าได้หรอวะ
เดี๋ยวปิด 4 ทุ่ม
โอ้พี่ ร้านเหล้าแถวบ้านผมเปิด
ร้านเกมจะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นถึงเที่ยงคืน
ปิดตี 3อะ
เออปกติก็ตี 3มาแหละ
เฮียงานงอกก็ยิงหาครับพี่
งานงอกแล้วผมจะตีถูกไหมนั่นน่ะ สกิลแม่นมากเลยเนี่ยบินไปหาเลยแล้วกันเอาไม่ถึงอีก
พอแล้ว
เพราะมันตะกี้มันมีคนแท้งไงผมเลยยิงได้
ในนี้แกเป็นคนแทงเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าทำไมผมต้องแท้ง
พี่สะกิดอย่างเดียวเนี่ยสะกิดอย่างเดียวเนี่ย
จะทูตทำไมพี่
นะ
สะกิดใจ
เออเอาหางแตกแล้วนี่โอ้เก่งนี่หว่า
แต่ก็ซัดหัวมันเลยไป ไป ไป พี่เอาเกาผมเอาหลังเอง
เกือบพันน่ะ
อืม
แต่ระยะไกลกว่านี้ดอกพันแน่นอน ทะลึ่งแล้วมังกรทะลึ่งนะจุ่มหางลาวาทะลึ่งอย่างเงี้ย
น่ะทำหน้าฟินเลยไหม นะ
ทะลึ่งบ้าจริงบ้าจริงบ้าจริง
บ้าที่
ตูม
ตูดมือเอ้ยโอ้โหเหี้ยโดโคล่ามา
อู้ยายา
มันจะซื้อโคล่ามาเข้ามาเนี่ย
พี่ไม่โดนหรอกผมมาโดน <laughs> อย่าพี่ไม่โดนหรอกผมมาโดน
จะซื้อโคล่ามาเข้ามานะ
เออ
ปกติเขย่าอ่ะ
ไม่เขย่าหรอก
ยังเขย่ากันอยู่อ่ะพี่ว่ากินเฉยๆก็อร่อยแล้วนะ
ไม่ชอบเขย่า ไม่เคยเขย่าพี่ไม่รู้ดิมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่วิถีธรรมผมยังไม่หัก
อาบอส
อืม
มึงให้กูยิงก่อนได้ไหมแล้วมึงค่อยปล่อยไป
อย่างกับมังกร
โอ้
แล้วจะลงลาวาทำไม
จิ้มจุ่มอย่างนั้นแหละ
มันมาแล้ว ยัดโคกตู้น้ำของเคลื่อนที่ยังไงวะ
ลงหม้อแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
มันเอาอาวุธมาทุกอย่างเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ผมเล่นสายดาบสองเล่มไง
ฝากลูกเขาด้วย ไอ้เยี่ยมตีปีกวะเนี่ยกูนึกว่ามันจะตีปีกกูก็งัดก่อนเลย
เออไม่หักสักอย่าง
เข้าหน้า
เออ
1,000
ไม่หักสักอย่าง
เขาไม่หัก
ต่อไม่หักอ่ะ
ไม่หักสักอย่าง
มันไม่มีคนแทงไงผมเลยยิงลำบาก
โอ้
เลยอยาก
เป้ามันโยกไงพี่ถ้าแบบว่าแบบเมื่อกี้เนี่ยแบบมันไม่ได้ดำดินมันไม่อะไรมันผมไม่ต้องมาเสียจังหวะหลบซิกไซอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเราจะจบ
มียาใช่ไหม
ไอการถ่ายทอดสดกันวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้ก็มาอัดกันต่อ ทุกวันทุกวันวันละ 3-4 ชั่วโมงเนาะ โอเคบ๊ายบายครับ
ได้ ครับ
สวัสดีครับ